จ๊ะอี โอ้ย กระโปรงเปิดพี่น้องเอ้ย พวนน่ะม่วนหลายอารมณ์ดีพุ่นน่ะ ม่วนหลายบ่ลูกโอ้ยม่วนหลายเด้ ตึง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  เอา เอาเปิดเลยกระโปรงอะนะ ใส่กระโปรงเนี่ยมันเป็นจั่งซี้ล่ะเห็นบ่ หึ ติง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 อ่ะดูตาใหญ่หนูก่อน ดูตาใหญ่ก่อน เนี่ย อ่ะดูว้ายเห็นพุงเห็นพุงว้ายเห็นพุงเห็นพุง เห็นพุงพุ่นน่ะอืม เห็นพุงพุ่นน่ะโอ้จะเป็นหาวเด้พุ่นน่ะ หาวดองดอง หาวดอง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  หาวดองดองเลยบ่นี่เฮ้อหาวดองดอง พุ่นน่ะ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 โอ้ม่วนหลาย พุ่นน่ะพุ่นน่ะ โอ้จะเป็นเป็นตาสร้างเด้อพุ่นน่ะเพื่อนน่ะ โอ้จะเป็นเป็นตาสร้างเด้ เอาเอาเอาเปิดกระโปรงอีกแล้ว ตอกตอกตอก ตอกตอกตอก ติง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 เอาดูตาใหญ่หนูก่อนถึงหนูจะตาชั้นเดียวแต่ตาหนูใหญ่นะคะ ตาหนูใหญ่นะคะคุณแม่คะ ไฮ วันนี้ใส่โบสีชมพู เอากระโปรงลงลูก พุ่นน่ะ โอ้เพิ่นม่วนหลาย โอ้ยอารมณ์ดีขนาด นอนเทื่อละยี่สิบนาที พวนน่ะ โอ้ยม่วนหลายเด้พุ่นน่ะ อะไรล่ะ ม่วนหลายบ่ลูกบ๊ายบายก่อนเร็วๆบ๊ายบายจ้า